สวัสดีค่ะ รายงานตัวประจำวันพี่น้อง รายงานข่าวประจำวัน <laughs> ผ่านนักข่าวเจอกันทุกมื้อนะจ๊ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อากาศเริ่มหนาวเด้อเยอรมันหนาว แต่ว่าก็ บ่ได้ติดลบจ้ะ บ่คือทางใต้เพิ่นภาคใต้เพิ่นถึง หิมะก็ลง อากาศก็เย็น ทางนี้ก็ ลางมื้อหนาวสุดก็2องศา ถ้าอากาศ บ่หนาวปานใดก็6องศา ขึ้นๆลงๆจังซี่ล่ะจ้ะ ช่วงนี้ก็ล็อกดาวน์ อยู่แต่ในบ้านบ่ได้ไปทางนอก 2-3 มื้อล่ะ ก็ลงไปซื้อของแค่ข้างล่าง เพราะว่า ข้างล่างนี่เป็นร้านขายของกินนะจ๊ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก็บ่ได้ไปไกล ก็แค่ลงไปย่าง 3-4 ก้าวก็ถึง ก็ดีอย่างหนึ่งบ่ได้ไปไกล บ่ได้ไปในเมือง 2-3 มื้อละ เพราะว่า อยู่ช่วงนี้มัน เขาประกาศฉุกเฉินเนาะ อยู่ในเมืองนี่เขาตำรวจอยู่ทุกมุมอะโลด โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะได้มา เล่าข่าวรายวันให้กันฟัง ถ้าแม่สอนเล่าเรื่อง ชีวิตแม่สอนกับลูกๆ ถึงจุดทุกมื้อนี่ คันบ่มีอันข่าวเล่าก็สิ เฮ็ดคลิป พาพี่น้องเที่ยวนู่นเที่ยวนี่หรือ พาลูกไปหาเลาะเที่ยวก็สิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับครอบครัวนี่แหละจ้ะพี่น้อง ฝากคือเก่าจ้า บ้านนี้ก็ หยุดพักการไปเยี่ยมเพื่อนกันเด้อจ้ะก็มีตัวแทนไปนะจ๊ะบ้านวิ่งตามข่าวกับซื้อเกสรเด้อจ้ะสิไปยามพี่น้องแทนบ้านนี้เด้อจ้ะท่านพี่น้องมาบ่เห็นแม่สอน บ้านแม่สอน Channel บ่เห็น นำไปหากะ ให้สังเกตเด้อจ้ะบ้านวิ่งตามข่าวเด้อสิเป็นบ้านหลักสิไปหาพี่น้องเด้อจ้ะ โอเคคลิปที่แล้วแม่สอนเกริ่นไว้ว่า ต้องได้ไปรับลูกผู้น้อยนะจ๊ะ ลูกผู้น้อยตอนนั้นเขาอายุยังบ่ครบเนาะยังบ่ครบ เขาก็ ยังรออยู่เมืองไทยอยู่ เพราะว่า มาไล่ๆกันนะจ๊ะประมาณปีหนึ่ง ลูกแฝดมาอยู่นี่ประมาณปีหนึ่งจังได้ไปรับ ผู้น้อยนะจ๊ะผู้น้อย ก็รอเขาอายุครบ18น้อยๆก็จังไปเฮ็ดพาสปอร์ตได้เนาะจ๊ะเฮ็ดพาสปอร์ต ก็มีความคิดอีกเด้อบัด <laughs> เพราะว่า คันเอามากองกันอยู่บ้านหลังเดียวก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าบ้านเขากำหนดให้อยู่แค่2คนหรือ3คนเป็นอย่างมากเนาะบ้าน2ห้องเนาะ บ้าน2ห้อง แล้ว ถ้าจะมาอยู่สี่คนก็อยู่บ่ได้เด้อบ่นะก็ต้องมีบ้านเพิ่ม ทีนี้แม่สอนก็สิเว้าย้อนไปเรื่องอาจารย์นี่ อาจารย์เนี่ยเพิ่นก็ได้รับฟังเรื่องราวของแม่สอนกับลูกๆนะจ๊ะว่าพ่อทิ้งลูกสามคนในเมืองไทย 10 กว่าปี อาจารย์นี่แล้วก็เลยพูดคุยในวงเพื่อนฝูงของเราเนาะเพื่อนเพื่อนของเพื่อน เพื่อนของอาจารย์เพิ่นก็สิคุยกันเป็นวงกว้างๆกว้างๆไปว่าหญิงไทยแต่งงานกับสามีชาวเยอรมัน แล้วก็ผัวไปมีชู้กับหลานในใส่ แล้วก็ทิ้งลูกกับเมีย โดยเฉพาะลูกสามคนบ่ยอมเอากลับมา มันก็เป็นการพูดคุยในกลุ่มเพื่อนเพิ่นกลุ่มเพื่อนเพิ่นคุยมาหลายปี เพราะว่าแม่สอนรู้จักอาจารย์นี่มาหลายปีแล้ว มาหลายปีตั้งแต่ลูกยังบ่ทันได้บ่ได้มาตั้งแต่ลูกยังอายุยังบ่ทันได้ถึงนี่เนาะบ่ทันได้ถึงเกณฑ์ที่จะกลับมาอายุลูกประมาณ10กว่าปี10กว่าปี ที่แม่สอนรู้จักอาจารย์เนาะเพิ่นก็ได้ยินเฮาคุยเรื่องนี้เพิ่นก็ได้พูดคุยในวงกว้างของเพื่อนเพื่อนเพิ่นเนาะทีนี้เพิ่นก็เลยคุยว่าเฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดเด็กน้อยยังสิได้กลับมาอยู่นำกันเบิดทุกคน จังใดเพิ่นก็สิพยายามซอย มันมาสองคนแล้ว คนหนึ่งก็ต้องได้มาอีก คนหนึ่งต้องได้มาอีก เพราะว่ามันกลายเป็นถ้าสิแยกคนหนึ่งอยู่พุ่นก็เป็นไปบ่ได้ไอ้คนน้อยก็รออยู่ ก็ต้องดึงกันกลับมาให้ได้สองคนเนี่ยเขาก็รอน้องสิได้กลับมาเนาะทีนี้ก็มีหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นเนี่ย เป็นหมอ เป็นหมอแล้วเขารู้เรื่องราวของแม่สอนต่อจากอาจารย์ เพิ่นก็เว้ากันฟัง เว้าเรื่องราวโน่นนี่เพิ่นก็ได้ยินมาโดนแล้ว เพิ่นก็เลยอยากรู้จักทีนี้อยากรู้จัก เพิ่นก็เลยมารู้จักมาพูดคุยกันก็ได้เว้าให้เพิ่นฟังรายละเอียดนั่นนี่ โอเค เพิ่นก็มาซอยอีกพี่น้อง เพิ่นมาซอยเอาบ้านหลังนี้ให้อีก เอาบ้านหลังนี้ให้อีก เอาบ้านหลังนี้เป็นชื่อแม่สอนเลยเป็นชื่อเฮาเลยบ้านหลังนี้ เขารับรองให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง รับรองให้ค่าประกันบ้าน ค่าทุกสิ่งทุกอย่าง เขารับรองให้หมด แต่บ้านหลังนี้มีสามห้อง สามห้องใหญ่กว่าบ้านหลังนั้น สามารถอยู่ด้วยกันได้ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดลูกบ่อยากอยู่ตรงนั้นแล้ว เขาอยากย้ายมาอยู่นี่นำกันก็ได้เบิด เพราะว่า บ้านนี่สามารถอยู่ห้องหนึ่งอยู่สองคนก็ได้ อีกห้องหนึ่งแยก ปกติเป็นห้องรับแขกเด้อจ้ะ ห้องแม่สอนนั่งอยู่เป็นห้องรับแขก ตั้งแต่อยู่กับลูกคนน้อยเป็นห้องรับแขก ที่นี่พอลูกสาวนะเขามีแฟนเขาก็แยกบ้านออกไปเนาะพอแยกบ้านออกไป ไอ้ลูกที่เป็นแฝดผู้ชายนั่น แม่สอนก็เลยเอาเขามาในนี่แม่สอนก็เลยให้เขาอยู่อีกห้องนึงแม่สอนก็เอาห้องรับแขกแต่งเป็นห้องนอน คือบ้านนี่บ่จำเป็นต้องมีห้องรับแขกแต่กี้แต่เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนี่ยพี่น้องก็สิเห็นแม่สอนก็สินั่ง อยู่โต๊ะใหญ่โต๊ะตัวใหญ่โต๊ะกินข้าวเนาะนั่ง อัดคลิปแหน่ ไลฟ์สดแหน่ ก็สิ อีกมุมหนึ่งจะเห็นอีกมุมหนึ่งอันนั้นแหละจ้ะคือโต๊ะกินข้าวโต๊ะใหญ่เลยตะกี้ก็เป็นห้องรับแขกห้องนี้ ที่นี่ก็บ่จำเป็นต้องมีห้องรับแขกเพราะว่าให้ลูกมาอยู่นำกัน เฮาก็บ่ได้มีแขกอีหยังสิมาหาก็มีแค่ครอบครัว มีแค่อาจารย์เพิ่นมาสอนหนังสือให้มาติวหนังสือให้ก็นั่งอยู่ในห้องครัว ห้องครัวก็มีโต๊ะกินข้าวก็นั่งพุ่น อันนี้ก็ ถือว่า ลูกเต้าได้อยู่นำกัน โอเคเว้าว่าผู้เพื่อนน่ะอาจารย์นี่เนาะ เพิ่นก็เคยมีลูก แต่ว่าเพิ่นก็มีปัญหา เพิ่นก็บ่ได้เจอหน้าลูกเพิ่นมันก็เป็นการแบบว่าตรงกันข้าม อันนั้นเพิ่นเป็นฝรั่งแต่เพิ่นพยายาม เพิ่นมีปัญหากับ ครอบครัวเพิ่นเนาะได้ หย่าร้างกัน แล้วเพิ่นอยากเจอลูกเพิ่นเพิ่นพยายามขึ้นศาล ขอเจอลูก ขอเป็นผู้ดูแลบุตรร่วม แต่ทางเมียเพิ่นเพิ่นบ่ยอมก็คือทุกมื้อนี้10กว่าปีเพิ่นบ่ได้เห็นหน้าลูกเพิ่นก็เลยว่า เด็กน้อยคู่แฝด ก็อายุเท่ากันลูกเพิ่น แล้วคนเล็กคนน้อยก็อายุเท่ากันลูกคนน้อยเพิ่น เพิ่นก็เลยมีความรู้สึกว่าเพิ่นอยากซอยเหลือเด็กน้อย อยากชดเชย ความรู้สึกของเพิ่นเนาะคันเพิ่นได้ซอยแล้ว เพิ่นก็สิคิดว่าเออเพิ่นคือได้ซอยลูกเพิ่นเพราะเพิ่นบ่มีโอกาสเห็นลูกเพิ่น เพิ่นก็เลย มายื่นมือซอยเหลือตรงนี้ ยื่นมือมาซอยเหลือเด็กน้อย เพิ่นก็ซื้อ ของให้แต่บ้านหลังนี้แปลกกว่าบ้านหลังนู้นเพราะว่าบ้านหลังนี้ สิมีครบเพิ่นยอมซื้อ เตียงซื้อที่นอนซื้อเตียงซื้อที่นอน เตียงซื้อที่นอนให้คนน้อยที่สิมาน่ะ เพิ่นก็ซื้อเตียง ซื้อที่นอนให้สองคนนั่นพร้อม แต่เพิ่นนี่เพิ่นพอสิมีนะจ๊ะเพิ่นพอ มีกำลังทรัพย์เพิ่นมีกำลังทรัพย์ ที่นี่มันก็ได้กลายเป็น เพิ่นมารับช่วงรับผิดชอบ พออีกบ่โดนก็สิมี ทางรัฐบาลฟ้อง อันนี้เว้าคร่าวๆเว้าคร่าวๆว่าเพิ่นเริ่มยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือว่ามีบ้านหลังนี้ มีบ้านหลังนี้เอามีทุกคนมีเตียงนอน เพิ่น ก็ถือว่าเพิ่นคนเดียว ลูกเพิ่นมีเพิ่นบ่ได้ดูแลลูกเพิ่นไปอยู่ประเทศอื่น ก็ได้แค่ส่งเสียรายเดือน ส่งเสียรายเดือน เพิ่นก็ว่าเขาตัวคนเดียว เขาสามารถช่วยใครก็ได้เพิ่นว่าจังซี่เนาะเพิ่นก็เลยมายื่นมือมาซอยเหลือเด็กน้อยซุมนี้ ทุกคนก็มีเตียงนอนบ่คือบ้านหลังนั้น ทุกคนมีฟูกเนาะจ้ะมีฟูกคนละอันน่าสงสารพอมาตรงนี้เพิ่นมาเห็นสภาพพอมาเอาบ้านเพิ่นก็ว่ามันต้องมี ทุกคนต้องมีเตียงนอนมันเมืองหนาว สิเอาฟูกจังซั่นบ่ได้ เพิ่นก็คุยกันเนาะเพิ่นก็เป็นเพื่อนคุยกัน ผู้อาจารย์เพิ่นก็ว่าเออ เธอก็ซอยเขา เธอมีกำลังทรัพย์หลาย เธอก็ซอยเขา ฉันบ่มีกำลังทรัพย์ ฉันก็ซอยเท่าที่ซอยได้ เพิ่นก็เลย พาลูกแฝดก็ไม่สอนพาไปเลือกเบิ่ง ตู้เสื้อผ้าเตียงนอนโซฟา ของใช้ภายในบ้านนั่นล่ะ พาไปเบิ่งเนาะ ทีนี้ก็กลายเป็นเอ้ามันมีพร้อมเบิดทีนี้มีพร้อม ไอ้คนน้อยมาเนี่ยไอ้คนน้อยมาเนี่ยคือ ดีแน่มีพร้อมแล้วไอ้คู่แฝดมาเนี่ยเขาก็มี แค่ที่นอนเนาะแค่ที่นอน มันก็เลยต่างกัน แต่ว่าหลังๆมา สองคนน่ะก็ได้คือกัน ได้เตียงได้หยังทุกคนก็มีเตียง อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดี ความโชคดีของ ผู้เข้ามาอุปถัมภ์ดูแลชีวิตแม่สอนกับลูกๆนะจ๊ะ เริ่มจะขยับขึ้นมาดีแน่เริ่มขยับขึ้นมาดีแน่เพราะว่า มีผู้มีพระคุณนะจ๊ะหยิบยื่นความช่วยเหลือคือเขาสงสาร เขาสงสารเด็กน้อย เขาก็ขอเบิ่งรูปเด็กน้อย อยู่เมืองไทยเขาใช้ชีวิตจังใดจังใดเฮาก็ให้เบิ่ง ให้เบิ่งรูปเบิ่งหยังเฮาก็ เว้าให้ฟังเบิดทุกสิ่งทุกอย่างว่าเหตุการณ์เป็นจังใด ทีนี้เขาพากันเครียดเครียดให้พ่อเด็กน้อยหลาย เครียดหลายว่าเป็นหยังเป็นหยังก็คือใจร้ายใจดำแท้ เป็นคนเยอรมันที่จิตใจ ต่ำช้า เขาเว้าซี้เนาะ ต่ำช้าหลาย แล้วเป็นคนบ่เข้าใจว่าเขาทิ้งลูกได้จั่งใด ถ้าเธอรู้จักฉันเร็วกว่านี้แน่ ตั้งแต่เริ่มแรก ไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ย สิถูกเล่นงานโดยทีมงานทนายกับศาลอย่างหนักเลย อันนี้มาฮู้สายไป เขาว่าจั่งซี้เนาะ มาฮู้สายไป แต่ก็บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เดี๋ยวดูแลกันไปเรื่อยๆ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ ยัง โอ้ย พากันแบบโชคดีขึ้นมาอีกขยับหนึ่งพี่น้อง โชคดีขึ้นมาอีกขยับหนึ่ง มีแต่คนแบบมีจิตใจแบบว่า อยากซอยเหลือด้วยความสงสารเนาะ คนที่เขามีกำลังทรัพย์ เขาก็ว่าเขาแค่ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ เขาก็หมดไป โดยที่บ่มีอิหยังกลับมา อันนี้ถือว่าเขาซอย เขาซอยแล้วเขาเห็นเด็กน้อยได้มาอยู่บ้านเขา ได้กลับมาประเทศเขา เขายังเห็นเป็นตัวเป็นตน แล้วก็เห็นเด็กน้อยมีความสุข เด็กน้อยใฝ่ฝันมาโดน อยู่เมืองไทยเห็นรูปแต่ละคนนี่ผอมแล้วก็เศร้าแล้วก็หน้าบ่มีความสุขเลย เห็นรูปเนาะ เพราะว่าทุกมื้อนี่เขาก็ร่าเริง ไอ้คนที่เป็นโรคซึมเศร้านี่ ตอนอยู่เมืองไทยจ่อยผอมหลาย ลูกสาวก็ผอม ก็ผอมทุกคนล่ะจ้ะ เพราะเดี๋ยวนี้นะ โอ้โห อ้วนปึ๊กเลยพี่น้อง ผู้ชายที่เป็นคู่แฝดนะอ้วนปึ๊ก ตอนนี้กำลังอยากลดน้ำหนักอยู่ ลดน้ำหนักเพราะว่าเขาอ้วนหลาย น้ำหนักเขาหลายแล้ว แม่ผมต้องลดสัก 10 กิโล หรือ 15 กิโลว่าซั่น ตอนนี้อ้วนมากว่าซั่น แนวเขาเล่นเกมพี่น้อง เล่นเกมแล้วก็นั่งกิน บ่ค่อยออกกำลังกาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีแต่ผู้ทักท้วงอันนั้นอันนี้ ก็เลยอยากลดน้ำหนักแล้ว นั่นแหละพี่น้อง มันจะมีคนสองคนที่เข้ามาดึงชีวิตแม่สอนกับลูกๆขึ้นมาเด้อ ถ้าเฉพาะตัวเองเนี่ย บ่มีสิทธิ์ บ่มีสิทธิ์เฮ็ดอิหยังได้ เพราะว่าเฮาเป็นคนต่างชาติ แล้วเฮาก็บ่มีงานทำ แล้วเฮาเป็นผู้ไม่มีฐานะการเงินอิหยังอยู่นี่เนาะ บ่มีหลักฐาน บ่มีอิหยังที่สิว่าสามารถมีบ้านได้ บ่มี อันหลังนี้ก็คือ คุณหมอเพิ่นได้ค้ำประกัน ค้ำรับรองว่าให้เฮามีชื่อร่วมเป็นเจ้าของบ้าน บ้านเช่าเด้อพี่น้อง <laughs> คือมีสิทธิ์อยู่บ้านนี้ได้โดยบ่ต้องมีผู้ใดมาไล่เฮาออก คือเฮามีสิทธิ์ เฮามีสิทธิ์ เฮามีสิทธิ์ให้ผู้ใดมาเยี่ยมหรือว่ามาลงทะเบียนนำเฮาได้ แต่ก็มีเฉพาะลูกละจ้ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็อยู่ได้ สามคนนะจ๊ะสามคน อยู่ สี่คนนี่ก็อาจสิได้อยู่ แต่ว่าปกติสามห้องก็คือสามคนเขาก็ไล่ให้คนละห้อง อันนี้ก็ ห้องรับแขกก็กลายเป็นห้องนอนจ้ะตั้งแต่ลูกผู้คู่แฝดมาอยู่นำเนาะก็คือเขาสิไปอยู่ไสล่ะพี่น้องมันก็เหงาแล้วจั่งใดก็เฮาก็อยู่นำกันมา แต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะอยู่เมืองไทยก็อยู่นำกันก็เลย มาอยู่นำแม่นี่ล่ะบ่ต้องไปไส อยู่นำแม่ มันก็ อยู่ใกล้ชิดเฮาเฮาก็อุ่นใจเนาะเห็นลูกอยู่นำได้อยู่ได้กินอิหยังก็กินนำกัน ไปนู่นไปนี่ก็ไปนำกัน นั่นแหละมีช่วงนี้ก็ ไปไสลำบากอีกแล้วพี่น้อง ช่วงโรคระบาดมานี่เขาก็ต้องดูแล ตัวเองแล้วก็ เฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่ไปไสบ่ค่อยไปไสเพื่อ save บ่ให้มันเกิดขึ้นเนาะ เกิดขึ้นแล้วมันก็ลำบาก นั่นแหละพี่น้องมาคุย <laughs> ว่า ใครที่มาซอย บ้านหลังนี้อีกเนาะจ้ะ ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีมาซอยอยู่พี่น้อง แล้วมันก็สิมีผลพ่วงซอยเรื่อยๆมาเด้อจ้ะบัดนี้ การซอยเหลือนั่นคือเริ่มต้นนะจ๊ะอันนั้นคือการเริ่มต้น แล้วก็สิได้มาซอยเหลือยืดยาวมาอีกเด้อบัด เพราะว่า เดี๋ยวก็จะมี จดหมายฟ้องร้องจาก ทางรัฐบาลเนาะจ้ะว่าเป็นหยังคือ ฟ้องร้องจากรัฐบาลนะติ เรื่อง เขาเพิ่งเจอตัวเด็กน้อยสามคนนี่พอเอากลับมาได้ปุ๊บ พอเขาไปลงทะเบียนบ้าน ลงทะเบียนเรียนหนังสือ ลงทะเบียนไปที่ หลวงเนาะขอเงินซอยเหลือจากเขาในการอยู่การกินของเด็กน้อยของการเรียนการหยัง เขาก็เริ่มตรวจสอบด้วยว่าเอ้า เป็นหยังเด็กน้อยสามคนนี่ คือเพิ่งมา ลงทะเบียน บ้าน คือเพิ่งมาลงทะเบียนการเรียน เรียนเป็นหยังคือมาเรียนแบบนี้ เขาก็เลยสืบ ประวัติเด็กน้อย เขาก็เลยอ่าน อยู่ในแฟ้มเก่าๆเขาก็สิมีเนาะ เด็กน้อยเนี่ยหายจากเยอรมันไป 2004 2004 หายออกไปจากสารระบบเขา หายออก หาตัวบ่พ้อแต่เขาก็บ่ได้มีจดหมายถุงเท้าหาอิหยังเด้เขาก็เงียบเขาก็บ่ได้นั่นอิหยังเพราะว่าพ่อมันบ่ไปรายงานพ่อมันบ่ไปแจ้งว่าเด็กน้อยบ่อยู่นี่แล้ว เขาก็เลยว่า ตลอดเวลาที่เด็กน้อยบ่อยู่นี่ เขาก็ได้ส่งเงินเดือนเด็กน้อยให้ทุกเดือน เขาก็ส่งให้เฮา ให้เฮาเข้าโดยธนาคารอยู่เมืองนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าผัวฝรั่งนี่ เขาก็พาเฮาไปเฮ็ดเด้ เฮาไปเฮ็ดใบ เฮาไปเฮ็ดเดินเรื่องกินเงินเดือนเด็กตั้งแต่เด็กแรกเกิดเนาะ ทุกคนเนาะ อยู่นี่เขามีเงินเดือน เด็กแรกเกิดจน 18 พุ้นละจ้ะ เขาก็พาไปเดินเรื่อง เงินก็เข้าธนาคารเฮาบัดนี้ ที่นี่ช่วงเด็กน้อยอยู่เมืองไทย เงินเขาก็ส่งอยู่เด้ เขาก็เข้าธนาคารเฮาอีก พอเฮา 2 เดือน 3 เดือน เฮากลับมา เฮาก็มาเบิกเงินตัวนี้แหละ กลับไปใช้กับลูกอยู่บ้าน เฮาก็มาเบิกเทื่อละ 2,000 3,000 แล้วแต่เฮาบ่เอาเงินออกโดนปานใด เฮาก็เบิกเงินตัวนี้ล่ะ ยามเฮากลับบ้าน เฮาก็เอาเงินตัวนี้ล่ะกลับไปนำ เฮาก็ถือว่ารัฐบาลเขาซอยเด็กน้อย แม่นบ่ เฮาก็บ่เข้าใจว่ามันเป็นเงินที่ผิดกฎหมาย ถ้าเด็กไม่ได้อยู่ประเทศเขาว่าซั่น เขาแจ้งเฮามาเนาะ เฮาก็บ่รู้ ที่นี่ก็มี พอเขาสืบรู้แล้วว่าเขาจ่ายจักปีจักปี เขารวมยอด จากปีนั่นจนมาฮอดเจอตัวเด็กน้อย เขาจ่ายเงินให้เฮาค่าเด็กน้อยนี่เท่าใด เขารวบรวมเงินมาเบ็ดเสร็จเป็นเงิน 76,000 ยูโรพี่น้อง เขาก็มีศาล ศาลก็ฟ้องเฮามาบัดนี้ ว่ารัฐบาลให้ศาลฟ้องเฮามา ว่าเราต้องชดใช้เงิน 76,000 ยูโรคืนให้รัฐบาล เพราะว่าเฮาเอาเงินเดือนเด็กน้อยนี่ ไปใช้จ่ายโดยที่เด็กน้อยบ่ได้อยู่ประเทศเขา กรณีนี้คือผิดว่าซั่นพี่น้อง ถ้าเด็กน้อยอยู่ประเทศเขานี่บ่มีความผิด คือเขาเลี้ยงดูเด็กน้อย ดูแลเด็กน้อย คนของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าเอาเด็กน้อยหนีจากประเทศนี้ แล้วกินเงินเดือนเด็กน้อย โดยที่เด็กน้อยบ่อยู่ประเทศนี้นะ อันนั้นน่ะคือความผิด แล้วเฮาก็บ่รู้เรื่องว่ามันเป็นเงินที่ผิด เพราะว่าผัวเฮาก็บ่เคยเว้าเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วเขาก็บ่ไปแจ้งทางรัฐบาลว่าเด็กน้อยบ่อยู่นี่ คือเขาตั้งใจจงใจ ที่เด็กน้อยให้อยู่เมืองไทยเลย บ่ให้กลับมา แล้วเขาก็บ่เคยบอกเฮาเลยว่าเงินที่เขาจ่ายให้นะมันผิดเด้อ ถ้าเด็กน้อยอยู่เมืองไทยนั่น หรือ ฉันบ่ได้แจ้งเรื่องเด็กน้อยไปทางหลวงเด้อว่าเด็กน้อยบ่ได้อยู่เยอรมันนี่ เขาก็บ่เคยบอกเฮา เพราะว่าเฮาเข้าใจว่าเขาเป็นคนเยอรมันเขาต้องรู้กฎหมายว่า อันใดถูกอันใดผิด ถ้าลูกบ่อยู่นี่แล้วเขาต้องไปแจ้ง เฮาก็คิดว่าจั่งซี้ เพราะว่าเขาเป็นคนอยู่ประเทศนี้เนาะ เฮาต้องรู้ว่า เขาต้องรู้กฎหมาย เฮาบ่รู้แหล้ว เฮาเป็นคนต่างชาติ เขาพาเฮาไปเดินเรื่องรับเงินเดือนเด็กน้อย เฮาก็รับ เพราะว่าเฮาเป็นแม่ดูแลเด็กน้อยเนาะ เฮาก็เลยคิดว่า รัฐบาลเขาซอยเงินมาเนี่ย คือเขาซอยเลี้ยงเด็กน้อย เพราะว่าพ่อมันบ่ได้จ่ายเนาะ พ่อเขาบ่รับผิดชอบ เขาบ่จ่ายค่าเลี้ยงดู เฮาก็คิดว่า ในเมื่อพ่อบ่จ่ายค่าเลี้ยงดู รัฐบาลจ่ายตรงนี้ เฮาก็ยังพอมีแก้ขัดสนแหน่ ทีนี้พอไปไปมามาเด็กน้อยมานี่แล้ว เขาตรวจสอบเด็กน้อยย้อนหลัง มันก็เลยกลายเป็นเขาฟ้องร้องเฮามาแหมพี่น้อง ฟ้องร้องเฮามา มันก็เลยกลายเป็นต้องได้ขึ้นโรงขึ้นศาล ก็ขึ้นไปรอบนึงแล้วล่ะศาล แต่มันก็สิมีมาอีกเรื่อยๆอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างรัฐบาล <laughs> รัฐบาลมาฟ้องร้องทางแม่สอนนะจ๊ะ เรื่องนี้ล่ะ เดี๋ยวก็สิการซ่อยเหลือของคนสองคนนี่ล่ะ ก็สิได้ยืดเยื้อมาเท่าทุกมื้อเนี่ย ยืดเยื้อมา เพราะว่าแม่สอนก็ต้องได้ไปจ้างทนาย ต้องมีทนายร่วม บางมื้อขึ้นศาลก็ต้องมีล่ามไปพร้อมอีหยังซี้ ก็คือเพิ่นเดินเรื่องให้เบิด คือการที่เพิ่นซอยเนี่ย คือเพิ่นเครียดเด้พี่น้อง เพิ่นเครียดว่าผู้ชายคนนี้ร้ายเลวมาก สามารถทิ้งลูกเจ้าของได้ แล้วไปทำบ่ดีกับครอบครัวแม่สอน ให้ครอบครัวเฮานี่แตกร้าว ไปมีกับผู้อื่นบ่เป็นหยัง มีกับหลานเจ้าของนี่ มันเลยเจ็บปวด เขาก็เลยอยากช่วยครอบครัวนี้ด้วยแบบว่าเครียดนะ เครียดให้พ่อของเด็กน้อย ก็เลยจับมือกันมาซอยเหลือครอบครัวแม่สอนนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวมันเริ่มยาวแล้วพี่น้อง คลิปหน้ามาฟังต่อนะจ๊ะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนี่ย การไปขึ้นศาล การโดนฟ้องร้อง การหยัง แม่สอนก็สิมาเว้าอีกเนาะจ๊ะ โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้เป็นกำลังใจ แล้วก็บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่แม่สอนจะมาเล่าให้ฟังเด้อจ้ะ เจอกัน EP หน้าจ้า อย่าลืม ฝากแล้วฝากอีกเนาะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามมีค่าเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้ะ คลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ